สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้ครับ ก่อนอื่นกะต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมจอแดนทองเก็บเห็ด จอกน้อยๆได้โดดเดี่ยวช่องนี้ครับ ขอบคุณครับที่เมตตาครับ มื้อนี้ก็เป็นเช้าของวันที่สิบหกเดือนมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ มาดูกันครับพ่อแม่พี่น้องว่าจอแดนทองสิเก็บเห็ดอีหยังให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันครับ แต่สิมานบ่ครับมื้อนี้ เพราะว่าผู้มองเฮาสิมองเฮาสิไปเก็บคืออยู่ ปุ่นอยู่ตั้งหลังผมครับ ใช้เวลายางก็อยู่ประมาณชั่วโมงกว่าเกือบไปฮอดสองชั่วโมงพุ่นนะครับ มาดูกันครับพ่อพี่น้องว่าจอน้ำทองสิหมานบ่ครับมื้อนี้ครับ เชิญรับชมครับ ดอกแรกแหกหมานครับพ่อพี่น้อง เห็ดเผิ่งขาวครับ ดอกงามดีอยู่ครับ มาจุ่มกันอยู่ครับ สี่ดอกครับ ลุ่นครับ ว่าสิหมานบ่ครับมื้อนี้ เห็ดผึ่งดำครับ นี่แหละครับ เห็ดเผิ่งไข่ครับ หรือว่าเห็ดเผิ่งขาวครับ ดอกงามดีอยู่ครับ ยังอยู่ไกลอยู่ครับพี่น้อง ยังอีกสองพักครับ ครับรอเบิดหน่วยผู้แล้วก็สิเบิดหน่วยผู้แล้วครับ มาพอเอ็ดอันนั้นครับ เห็ดบดครับ ดอกงามอยู่ครับ พอดีแกงครับตำนี้ครับ ดุนครับว่าสิพอเฮ็ดหยังแหน่มื้อนี้ครับ สีเขียวสดใสครับ มอดครับ ที่มักเกิดน้ำใหม่ที่มันตายแล้วนะครับ กับน้ำหินครับ งามครับ หา หาเบิ่งยากเลยครับ กระด่างครับ แปลกแข้งครับเกิดในต้นไม้ที่ยังบ่ทันตายอยู่ครับ พอดีสุบครับ พอดีกำหยุบพอดีครับ จ้าตัวนี้กำลังพออันนี้ครับ แกงแสบครับท่านครับ เดี๋ยวที่แต่มันหน่อยครับ พอดีเราไปสูบตืมกันครับ ตัวแดงก้อนนี่ครับ ลืมครับว่าที่พ่อเฮ็ดหนังอีกครับ ทางหลังผู้นี่ มีข้างหนึ่งครับ ต้นไม้ที่ ยังบ่ทันอะไรอยู่ครับนี่ยังบ่ทันตายเลยครับนี่ได้เฮ็ดกระด้างมาเกิด เห็ดหลังแหล่ครับ ออกแข็งดีอยู่ครับ ผ่าครึ่งหนึงครับ เห็ดผึ่งดำครับ ยางมาไกลแล้วครับ ออกแข็งดีอยู่ครับเห็ดผึ่งดำนี่ เพิ่นอยากโรยด้วยครับ เห็ดผึ่งดำครับ ดอกงามนะครับ มันมีตัวออกใหม่ครับแต่มันออกห่างแห้งครับ เห็ดเผิ่งขาวครับ ดอกงามดีอยู่ครับ เสียที่แต่อยู่ห่างๆ ออกเดียวดอกเดียวทนโทนอยู่เดียวผู้เดียวทนโทนป้าเจ้าของครับ เห็ดผึ่งดำครับ ดอกแข็งดีอยู่ครับ แหวงไปแน่น้อยหนึ่งครับ เห็ดผึ่งดำครับ อยู่ดอกเดียวต้นโทนป้านผู้เก็บอรรถครับ ดอกงามดีอยู่ครับ เอาอยู่แล้วครับ ดูดมือสับ ดอกแข็งดีอยู่ครับ เห็ดผึ่งตีนเตาลอยเห็ดผึ่งเตี่ยครับ อืม ดอกแข็งดีอยู่ครับได้อยู่ ได้แล้วครับ แล้วงอกบานครับมีดอกเดียวครับ ค่ายอยู่ดอกมันแข็งดีอยู่ครับ แกงได้อยู่ครับซ้ำนี่ครับ ดุนๆครับพี่น้อง สิหมานกว่าเมื่อวานหรือว่าที่ได้น้อยกว่าเมื่อวานครับ เห็ดต้นฝนหรือว่าเห็ดเผาครับ กำลังเกิดใหม่ครับ เห็ดละโงกเหลืองบานครับ ดอกแข็งดีครับ เที่ที่ดีดอกเดียวทนโทนครับ ละโงกเหลืองครับ มีดอกเดียวทนโทนครับ ดอกหน่อยครับเพชรงอกเหลืองนี่ เห็ดข้าวดินครับ ดอกแข็งดีอยู่ครับ เห็ดข้าวดินยังหายากอยู่ครับ ธรรมดาออกหลายนะครับ เห็ดละโงกเหลืองบานครับ ประกอบอาหารในดอกครับซ้ำนี่ครับ ยังแข็งดีอยู่ครับ หลุนครับพี่น้อง ลบมากไกลสิฮอดรถแล้วครับ อยู่หลังผู้เขาจะได้ตั้งแต่เฮ็ดอันนั้นครับ เฮ็ดแต่ได้เฮ็ดไอ เฮ็ดขอนครับ ลงมาทางลุมยังพอได้แน่อยู่ แต่ทั้งผู้ธรรมดามันสิออกหลายนะเฮ็ดครับ แต่มื้อนี้บ่มีครับ เห็ดละโงกเหลืองครับ อยู่ดอกเดียวต้นโทนครับ อยู่กลางแดดซ้ำ เห็ดมันไหวนะครับ ออกเขาออกห้างแห้ง เห็ดเผึ่งแอครับ ดอกแค่ต้นโทนครับ เกิดไม่เรื่อยอยู่ครับแต่ว่ามันเกิดห่างครับ ดอกก็งามดีอยู่ครับ เนี่ยนี่เรียกว่าเห็ดเผึ่งขาเลือดแต่ละคนเกิดบ่คือกันครับ เห็ดแดงกอครับเห็ดแดงกอใหญ่จักสิได้บ่ได้เด้อนี่ ดอกแข็งดีอยู่เลยล่ะครับ ขอบอาหารไหนดอกครับตอนนี้ครับ ครับพี่น้องหา กลับบ่ฮอดรถนะครับ กำลังเด็ด กายก้นกระตาไปน้อยเดียวครับ นั่งพักผ่อนจะเข้าครับจังสิหาโค้งกลับบัดนี้ ดุนต่อไปครับว่าสิได้เฮ็ดหยังบัดนี้ ครับ เฮ็ดเผิงเตี้ยร้อยเฮ็ดเผิงตีนเตาครับดอกใหญ่แข็งดีขนาดครับ ดอกงามอยู่ครับ รุ่นครับพี่น้อง พออีกบ่ หาไปพี่น้อง เฮ็ดตรงน้ำฝนหรือว่าเฮ็ดเผาครับ ดอกง่ายครับ กินได้อยู่ครับ เฮ็ดเผิงขาวครับ ดอกงามขนาดนี้ครับ เมื่อพี่น้องที่ขึ้นจากมาเฮ็ดเจ้าสิฝ่ามาเด้อครับหาซ้ำสิพอแต่ละดอกครับ ส่วนปลานุ่นนุ่นทองนี่ เฮ็ดออกห่างแห้งครับ เฮ็ดเพิ่งดำครับ แหวกไปครึ่งหนึ่งครับ แต่กระดอกแข็งกินได้อยู่ครับตอนนี้ไปประกอบอาหารได้อยู่แล้วครับ ว่าในลักษณะของเพิ่นนี่ดอกเพิ่นสิแข็งดีนะครับเฮ็ดเผิงขาวเอ้ยเฮ็ดเผิงดำนี่ครับ เห็ดเผิงดำครับ กำลังเกิดใหม่ก็มีครับ พออีกแล้วครับ ดอกงามดีอยู่ครับ แข็งกระทัดอยู่ อีกแล้วครับ ก็เกิดใหม่ก็มีครับแต่ว่าเกิดห่างแห้งครับ พออีกแล้วครับ ข้ามันจีมันครับ จีจีจีใหญ่อยู่ครับซ้ำนี่ครับกำลัง แกงแสบๆครับซ้ำ เห็ดผึ้งดำครับ กำลังเป็นจีมันเลยครับเห็ดตะปูนี่คือตุ๊กตาหล่มลุกนะครับ เห็ดผึ้งขอหน่อยครับ ลักษณะของดอกไต่ทองนี่มันสีเหลืองครับ เอาอีกแล้วครับ เห็ดผึ้งขอหน่อยกันครับ เห็ดผึ้งดำครับ ดอกงามดีอยู่ครับ อยู่ในที่แคบแห้งครับ เครื่องตาแล้วครับ เห็ดมันไหวหายากแห้งครับมันนี้ครับ เห็ดน้ำหมากครับ เห็ดน้ำหมากชนิดนี้ย่ามแกงไปคือน้ำเย็นตาโฟนะครับ แต่ดอกเพิ่นสีบางกว่าเห็ดแดงกอใหญ่นะครับ พาดเพื่อพี่น้องเห็ด ผึ้งดำดอกนี้ดอกงามขนาดเลยครับ ขามุกดีแห้งขนาดเลยครับ พออีกแล้วครับ เห็ดผึ้งดำ ดำดีสีไม่ตก เห็ดข้าวดินครับ ดอกแข็งดีอยู่ครับฝนไม่ได้ห้ำครับ ออกห่างครับ ครับผมพออยู่แล้วครับ ฝ่ายแล้วครับ เห็ดข้าวดินครับ เห็ดตรงผลครับ งามอยู่ครับ เอาไปผัดไปทอดไปแกงได้เบิดครับเห็ดตรงผลหรือว่าเห็ดเผาเขาเอิ้นกัน แต่ละหม่องเอิ้นบ่คือกันครับเห็ด เห็ดขาวดินครับ ธรรมดาสอบเป็นหมู่ใหญ่เลยครับแต่นี่เห็ดว่ายนะครับ สุดยอดของความแปลกครับ เห็ดเพิ่นกระเบาครับ <laughs> สุดยอดเลยครับบ่เคยเห็นในนั้นเป็นในลักษณะนี้ครับ ดอกแข็งดีทำหน้าครับ นี่แหละครับ ลักษณะดอกเพิ่นบานนี่ <laughs> เห็ดผึ้งดำครับ อยู่ใต้เครือกอยเลยครับ ดอกกำลัง งามครับตอนนี้ครับ ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเครือกอยครับ อีกเดือนสองเดือนก็คือสิพอขุดได้แล้วคือ ของเขาครับ ลักษณะดอกเพิ่นเป็นยังไงครับ ดอกงามดีครับแข็ง แกงกับหวานหอมกันครับ โดนพอเท่านึงครับแต่ก็ยังไข่ยุ่นยังได้เห็นอยู่ครับ ดอกงามอยู่ครับ กิ่งเรื่อยได้หน่อย เบิ่งธรรมชาติของโขดหินครับ สีงามครับ เห็ดผึ้งขาวหรือเห็ดผึ้งไข่ครับ แกงนี่เพิ่นรสชาติเพิ่นสิหอมหวานครับ ดอกงามๆครับ แต่สิบ่พออีก ครับพี่น้องพออีกแล้วครับเห็ดผึ้งไข่ว่ามันเอามา เลี้ยงกันไว้ครับ เห็ดส้มสิตกลงกันครับ มาเอาครับ ยั่งก็ยั่ง บ่ยั่งก็ให้ผู้เข้าหมานเขาได้ไปครับ คิดว่าที่มีมีผู้ใดเข้ามามัน เห็ดมันไหวครับ ความสวยงามของธรรมชาติ โขดหินครับ ที่มีความอัศจรรย์ครับ เห็ดผึ้งไข่ครับ หรือว่าเห็ดผึ้งขาวครับ มันปั่นตุ๊กตาหลุมครับนี่ ดอกงามครับ เห็ดขาวดินครับ ครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เฮาก็ได้เฮ็ดกายเครื่องตาอยู่ครับที่เรียกว่าแต่สิบ่ได้ปานนี้ครับ ได้อยู่ครับครับนี่ แต่เห็ดหลากสีเฮาครับมื้อนี้ครับ ก็มีทิวทัศน์ที่สวยงามให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำครับ เอามาสลับเข้ากับการเก็บเห็ดครับ ครับ พ่อแม่พี่น้องมักนำบ่ครับจ่อย โนนทองเก็บเห็ดให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมจ่อย โนนทองจนจบครับ คันมักก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้จ่อย โนนทองนำไปเด้อครับ หวังว่าพ่อแม่พี่น้องคงสิเมตตาช่องน้อยๆและโดดเดี่ยวช่องนี้ครับ สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องจงพบพ้อแต่ความสุขความเจริญ คิดอันใดก็ขอให้ได้สมมุ่งมา่ปรารถนาร่ำรวยกันทั่วหน้าอโรคยาปรมาลาภาความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ จงมาเกิดแก่พ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขูสุขคนครับ กราบสวัสดีครับ